สวัสดีครับพบกับกิมกอยPlazaพาเลาะครับวันนี้อยู่ อำนาจเจริญครับผมพุทธอุทยาน พระใหญ่ครับผม มาธุระปะปังทางอำนาจครับก็เลย มาแวะ ไหว้ หลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่ พุทธอุทยานครับ อำนาจเจริญ เดี๋ยวพาพี่น้องเขามาชมครับผม ครับก็อยู่กับธรรมชาติครับ เพราะ วัด หรือว่าอุทยานเพิ่นก็ตั้งอยู่กับธรรมชาติครับมื้อนี้อากาศร้อนครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกันผมเดี๋ยวเบื้องต้นก็สิไป ไหว้บุญซะก่อนครับไหว้องค์พระซะก่อนแล้วก็สิพาย่างชมข้างหลังครับผมไปครับผม ครับคลิปก่อนหน้านั้น กิมกอยPlazaมานำครับคลิปนี้บ่ได้มาครับผม มาแต่แม่คิมกับกิมกอยพาเลาะครับ ครับก็เป็น หม่องนั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตก ครับผม ว่าอุทยานเป็นเฮ็ดไว้ ครับ ก็เดี๋ยวสิไป ไหว้พระก่อนครับผมแล้วก็จังสิพาเขาไปเบิ่งด้านหลังครับผมไปครับ <coughs> พอแล้วกัน
น้ำมันตะเกียงขวด20
ไปครับ ไหว้พระครับผม นะครับก็ใกล้จะถึง ช่วงเพิ่น เขาเอิ้นว่าหยัง นมัสการ พระมงคลมิ่งเมืองครับก็จะหลังปีใหม่พุ่นแล้วครับผม เพิ่นก็จั่งสิได้จัด งานครับ แต่อากาศมื้อนี้ร้อนแรงครับผม ร้อนอีหลี ก็ตั้งไว้ดีล่ะ นะครับก็ เดี๋ยวให้แม่ขิมเพิ่น จุดดอกไม้ธูปเทียนไหว้กันครับผม แล้วก็จะพาไปชมข้างหลังครับ โอ้บรรยากาศมื้อนี้อากาศร้อนครับผมตอนแรกว่ามันจะแบบอากาศเย็นๆนิดจักหน่อย ก็ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วครับ 11:50 น.ครับผม 11:50 น.อากาศร้อนครับ นึกว่าจะมาแล้วแบบอากาศเย็นสบายครับ บ่แม่น อากาศเริ่มอบอ้าวอีกแล้วครับ นะครับการเชิญชวนนะครับผม FC ทุกท่านครับ ผ่านไปท่านมาทั้ง จังหวัดอำนาจเจริญ ก็สามารถเข้ามา ไหว้ขอพรครับพระมงคลมิ่งเมืองได้ครับผม หาบ่ยากครับอยู่ที่ถนนใหญ่เลยครับ ทางอำนาจเจริญเลิงนกทาครับผม ถ้ามาจากเรื่องจะอยู่ขวามือครับ ถ้ามาจากในเมืองอำนาจจะอยู่ซ้ายมือครับผม นะครับ ครับแล้วครับไม่คิมไป แล้วเราจะพาไปชมข้างในครับ อยู่ตรงนี้ฮ้อนครับผมต้องเข้าไปอยู่ในห้องครับข้างหลังจะมี สัตว์ป่าครับเราจะพาไปเบิ่งสัตว์ป่าครับผมไปกันครับ นะครับ สำหรับบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็น เข้ามาข้างหลังองค์พระใหญ่แล้วครับ ก็จะมีฮ่มต้นไม้ครับป่าไม้ อากาศร่มรื่นดีครับ ด้านหลัง ครับทางเขาก็เป็นป่าไม้ครับ ด้านหลังก็อากาศร่มรื่น ครับผม เดี๋ยวจะพามาเบิ่งสัตว์ป่านะครับ เพราะว่าที่นี่เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้นำครับผมบ่ว่าจะเป็น กระรอกกระแต ไก่ป่า ครับ สัตว์นานาชนิดอยู่นี่หมดเลยครับผมนี่ครับ มีฝูงกระรอกครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง กระรอกก่อนแล้วก็จะ พาไว้ นั่นครับกระรอก น่ะลงมากินน้ำแล้วครับบ่ได้เอาอาหารมาให้ครับ นี่ครับตรงนี้เป็นครับเป็นอนุรักษ์ไว้เลยครับผมเป็นเขต อภัยทานนำ ครับ กระรอกหลายแฮงครับ นะครับ ด้านหลังบ่ได้เอาอาหารมาให้ครับผม หลายดีครับพี่น้อง เข้าไปด้านในก็มีครับแต่บ่กล้าเข้าไปครับผม เพราะว่า ข้างในก็จะเป็นกุฏิของพระคุณเจ้าเพิ่นแล้วก็ในเข้าไปอีกครับผมก็จะมี ให้ได้เบิ่งหลายๆอยู่แต่บ่เข้าไปครับ ตรงข้างหลังก็จะมี รูปปั้นครับ ก็จะมี พระละหาย ก็คือ บางคนก็จะมาขอพรครับ บ่ว่าจะเป็นโชคลาภครับ หน้าที่การงาน สามารถเข้ามาขอเพิ่นได้ครับผม แต่ว่าก็เคยมาขออยู่รอบนึงครับ ถามว่าได้บ่ได้อยู่ครับ แต่ โดนๆจังขอเพิ่นครับผม นะครับโดยรอบข้างนี้ครับผมสังเกตเบิ่งครับ จะมี เอิ้นว่า รูปปั้นครับผมเอามาแก้บนครับ บางคนขอหน้าที่การงานครับบางคน ค้าขายร่ำรวยครับผมสังเกตเบิ่งครับ ไก่บักหลายครับเป็นร้อยครับผมรูปปั้น ช้างม้าครับผม ช้างม้าวัวควายครับไก่ เป็นร้อยครับ ถามว่าได้ความสำเร็จบ่ วันนั้น กิมก้อย พาเลาะพาแม่คิมมาขอเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรม ที่ดินการเงินนี่แหละครับ ช่วงแรกๆที่ขอไปกับหน่วยงานเพิ่นนะครับ แบบ จั่งใดล่ะ แบบว่า ค่อนข้างที่จะ ความเป็นไปได้คือน้อยครับผม ประมาณ ถามว่าน้อยประมาณถ้าคิดเป็นตัวเลขจักเปอร์เซ็นต์ว่าติ ถ้าคิดเป็นตัวเลขก็ประมาณ 50-50 เพิ่นว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นว่า ก็เลยคิดพ้อว่า อ๋อ มาขอตรงนี้ก็ได้ มาขอเบิ่งครับ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ มาขอแล้วพัด อาทิตย์ต่อมานะครับ เจ้าหน้าที่โทรหาบอกว่าอนุมัติ 100% ครับ ก็อาจจะมีองค์และประกอบหลายอย่างครับ แต่อย่างน้อยก็คือเป็นที่พึ่ง ยึดเหนี่ยวทางจิตใจครับผม นะครับ เดี๋ยวกิมกลอยพาเลาะจะไปไหว้สักการะเพิ่นจักหน่อยหนึ่งครับผม แล้วก็ให้ชมบรรยากาศไปนำครับผม ไปครับ อากาศร้อนหรือเปล่า กระรอกเลยออกมาหลาย มากินน้ำ ครับก็เดี๋ยวให้แม่คิม ไป จุดธูปไหว้ สักการะ ครับผม เลยพายางชม นี่ครับ ริมป่าไปนี่แล้วครับผมชมบรรยากาศน้ำ ชม สัตว์ป่าน้ำครับผม หลักๆก็จะเป็นกระรอกแล้วครับรู้สึกว่าหลายแห้งครับผมแล้วก็เพราะว่าอากาศมันร้อนมันเอา ก็ลงมากินน้ำครับ เสียดายแต่บ่ได้เอาอาหารมานำครับผม อากาศเย็นแบบนี้นอนเว็นอยู่เบิดมื้อแล้วครับผม นะครับ สิพาย่างเบิ่ง นับโตได้อยู่แล้วครับผม เป็นร้อยครับ กระรอก นะครับ ส่งเสียงบ่ได้ครับ ตอนนี้อาจจะเสียงขาดหายไปนะครับผม ก็ขออภัยด้วย นี่ครับ นี่ครับ ไต่เทิงสายไฟ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบกะล้อมรอบด้วยป่าไม้ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ อยู่ด้านหลังฐานองค์พระใหญ่พระมิ่งเมืองมงคลครับ ครับ ช่วงเพิ่นจัด จัดงานกะงานนมัสการองค์พระมิ่งเมืองมงคลครับ ผมก็จะหลังปีใหม่ ช่วงประมาณเดือนกุมภานี่แหละครับผม เพราะว่าเคยมา ตอนนั้นก็ถ้าจำผิดจำถูกครับผม ข้างหลังฐานองค์พระมงคลมิ่งเมืองครับผม ไปผ่านไปผ่านมาครับก็เชิญชวนนะครับผม นอกจากพระมงคลมิ่งเมืองแล้วก็ด้านหลังก็จะมี นะครับมีพระละหายครับผมขอ โชคลาภวาสนาครับ ขอ หน้าที่การงานครับไผสมัครงานใหม่ก็มาขอได้ให้ได้งานทำไวๆครับผมขอโชคขอลาภค้าขายร่ำรวย นะครับ ครับออกจากตรงนี้ก็ที่ เมื่อทั้งบ้านหมดแล้วครับผมทั้งอำเภอไทยเจริญครับ ข้ามลำเสียบายไปทางอำเภอไทยเจริญครับ บ้านนางสังเถาอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับเพราะเป็นเขตรอยต่อครับ บ้านกิมกอยพาเลาะจะอยู่ใกล้ฝั่ง อำนาจเจริญประมาณ30กว่าหลักครับ แต่ถ้าเมื่อมุกก็ประมาณอยู่80หลัก ครับผมประมาณนั้นครับ นี่ครับก็ช่วงบรรยากาศ ครับตอนนี้แม่คิมก็นั่งเศร้าเมื่อยนะครับผมนะ นั่งตาโตอยู่ครับผมเดี๋ยวก็สิพากันออกเมื่อแล้วครับ ถ้า จะข้าวหนึ่งครับนั่งพักผ่อนซะก่อน ครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาท่านผู้ชม นะครับมารอเที่ยวคือเก่าครับผมหอดย่ำเที่ยวก็เที่ยวครับหอดย่ำเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ อำนาจเจริญครับผม อยู่ วนอุทยานครับผมพระมงคลมิ่งเมืองครับผมก็มาทุกรอบก็ต้องมาไหว้สักการะพระมงคลมิ่งเมืองครับผมเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับ กับตัวเจ้าของเองนะครับกับครอบครัวครับผม นะ ให้ผ่านไปผ่านมาครับผม FC ทุกท่านผ่านไปผ่านมาก็เชิญชวนนะครับผมหาบ่ยากครับติดถนนใหญ่เลยครับปักหมุดเลยก็ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้นำครับใครเข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับผมนะบอกต่อกันไปเรื่อยๆครับผมว่าอำนาจเจริญเฮานะครับมี แหล่งท่องเที่ยวหลายๆหม่องครับผมไม่ว่าจะเป็น ทาง ห้วย อ่างสิโทครับผม หรือว่า ถ้ำแสงเพชรจริงๆครับผมเดี๋ยวรอบหน้าอาจมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปถ้ำแสงเพชรครับผมไปเบิ่งครับผมบรรยากาศตรงนั้นนํครับผมว่าถ้ำแสงเพชรมีอย่างเนี้ยครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมกิมกอยภาษาพาเลาะจากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมฝากไว้โอกาสหน้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมฝากไว้นำแน่ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ